เรื่องของวันวิสาขบูชา อรหันตสัมมาสัมพุทธะนะประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ในวันเดียวกันมีความสำคัญอย่างไร การเสด็จอุบัติขึ้นในโลกของตถาคตเนี่ยเป็นความสุขของมหาชนในโลกนะ และการมีพระธรรมของพระองค์อยู่ เป็นความสุขของคนในโลก เราคิดดูว่าถ้า ไม่มีผู้ที่รู้จริงเป็นสัพพัญญูมาบอกว่า อะไรคือสิ่งที่ควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลเนี่ย เราจะเอาอะไรมาตัดสินใจว่า อะไรเป็นสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำซึ่งมันก็จะมีคนในโลกเนี่ย เสนอตัวมาเป็นผู้รู้มากมายแล้วก็บอกอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำเยอะแยะ แต่สิ่งนั้นเนี่ยมัน ใช่ความจริงหรือเปล่านะ เป็นความจริงในแบบธรรมชาติที่ ไม่จำกัดกาลเวลาเลยคือตรงจริงตลอดกาล นะเป็นสัจจะจริงๆนะ ดังนั้นพระศาสดาทรงประกาศเลยพระองค์เนี่ยรู้วิธีแก้ปัญหาความตายนะ ว่าไม่ต้องตายอีกต่อไปเนี่ย จะต้องทำอย่างไร ดังนั้นวิชานี้เป็นวิชาหนึ่งเดียวเลยในโลกที่ ไม่มีใครเหมือนนะ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน แล้วก็นานๆจะมีคนมาประกาศ วิชานี้สักครั้งหนึ่ง และคนที่จะประกาศได้ก็คือเฉพาะตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเท่านั้นต้องผู้ที่ สร้างบุญบารมีมาเพื่อการตรัสรู้เองโดยชอบแล้วก็ ประกาศคำสอน ดังนั้นวันที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยเป็นวันที่สำคัญเพราะทำให้พระองค์เนี่ย ล่วงพ้นจากความเป็นปุถุชนขึ้นมาเป็นสัมมาสัมพุทธะ ธรรมะของพระศาสดาที่ทรงตรัสรู้เนี่ยมันเป็น องค์ความรู้ที่จะช่วยเราเนี่ย พ้นจากความแก่เจ็บตายนะนี่คือเรื่องเร่งด่วนและสำคัญที่สุดในชีวิตที่เกิดมา ที่ต้องรู้พระเจ้าบอกอันดับแรกเลยของชีวิตที่เกิดมาที่ต้องรู้คือ อริยสัจ 4รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาและมีความดับไปเป็นธรรมดา ถ้าเรารู้ประเด็นเนี้ย ที่ว่าดวงตาเห็นธรรมแล้ว นะเห็นสัจจะความจริงของโลก นั้นนี่จึงเป็นความสำคัญของ วันวิสาขบูชานะ ที่พระเจ้าได้ทรง เสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้วตรัสรู้ นะเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะแล้วก็ทรง มีเมตตาบอกสอน ความกตัญญูเนี่ย จัดเป็น หนึ่งในรัตนห้าแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก นะ จัดเป็น หนึ่งในข้อธรรมของบุคคล สามจำพวกที่หาได้ยากในโลก คนกตัญญูหาได้ยากเทียบเท่ากับอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก ผู้ที่แสดงธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้วหาได้ยากในโลก ผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีหาได้ยากในโลกนี่คือสามบุคคล นะที่หาได้ยากในโลก เราจะหลบเลี่ยงกรรมเก่าที่เคยปฏิบัติไม่ดี มาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันได้อย่างไร มรรคมีองค์8นะ ซึ่งมรรคมีองค์8นั้นถูกย่อเหลือ ทำข้อเดียวคืออานาปานสติ ดังนั้นเราเจริญอานาปานสติเนี่ย เราจะสามารถ หลบเลี่ยงกรรมเก่าทั้งหมดได้ นะหลบเลี่ยงยังไง ตราบใดที่เรายังยึดมั่นในร่างกายในนามธรรมต่างๆนี่เป็นระบบของกรรม สิ่งที่เราได้อยู่เนี่ยเป็นระบบของกรรมเลยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นระบบของกรรม แต่นั้นตราบใดที่เรายังยึดห้าธรรมชาติเนี่ยว่าเป็นตัวเราของเรา เราหลีกเลี่ยงจากกรรมไม่ได้หรอกเพราะเราต้องได้สิ่งนี้อยู่ตลอดเวลา มันก็จะวนเวียนสัตว์โลกจึงเป็นไปตามกรรม แต่นั้นวิธีที่จะหลุดพ้นจากกรรมแก้กรรมสิ้นกรรม ก็คือ ต้องรู้ว่า ไอ้ธรรมชาติที่ตัวเรา ยึดอยู่เนี่ยเป็นตัวเราของเราเนี่ยไม่ใช่ของเรา นั่นน่ะ เป็นวิธีเดียวเลยวิธีอื่นไม่มี สมาธิเนี่ยก็หมายถึงการที่เราพยายามฝึกมีอารมณ์อันเดียว อารมณ์อันเดียวก็คือทำจิตของเราเนี่ยให้มาตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมที่พระเจ้าทรงแนะนำดังนั้นถ้าเราสร้างอารมณ์อันเดียวปุ๊บเนี่ยก็คือเรากำลังทำสมาธิดังนั้นสมาธิ ทำเพื่ออะไร นะเพื่อให้เห็นสัจจะความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ดังนั้นเวลาจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ย ความตั้งมั่นมันก็ไม่เที่ยง จิตที่ตั้งมั่น ก็เป็นของปลอมอีก ตั้งมั่นชั่วคราวเป็นอนัตตา หรือพระองค์เรียกว่ามันเป็นอตัมมยตา คือไม่เที่ยงแปรปรวนจางคลายดับดังนั้นตัวสมาธิทำเพื่อให้เห็นความจริงเฉยๆไม่ได้เป้าหมายว่าเราจะต้องเอาความนิ่งเพราะ สมาธิหรือความนิ่งก็เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงนะแปรปรวนแตกดับไปได้เช่นเดียวกันดังนั้นสมาธิพระองค์ก็จะตรัสไว้หลายนัยยะว่าสมาธิหรือสมถะทำแล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกว่าจิตจักเจริญจิตเจริญก็คือได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานไปเรื่อยๆจิตเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกจะละราคะได้ละราคะได้แล้วจะได้ประโยชน์อะไรพระศาสดาบอกว่าจะได้เจโตวิมุตติหลุดพ้นด้วยสมาธินี่คือประโยชน์ของการทำสมาธิหรือสมถะ วิปัสสนาทำแล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกปัญญาจะเจริญ ปัญญาเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกจะละอวิชชาได้ ละอวิชชาได้แล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกได้ปัญญาวิมุตติ นี่คือหลุดพ้นด้วยปัญญา ดังนั้นเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติจึงต่างกันที่เหตุปัจจัยตัวต้น ที่ใช้ต่างกันคนหนึ่งใช้สมถะคนหนึ่งใช้วิปัสสนา